โอเคไฟเลี้ยวใช้ได้ ไฟฝั่งหนึ่ง โอเคไฟเลี้ยวใช้ได้ โอเคไฟผ่าหมาก ใช้ได้ ไฟหรี่ล่างโอเคติด โอเคสองดวงติดเลยเยี่ยมเยี่ยม มันมีไฟล่างสุดเลย ไอตัวไฟตัดหมอกนี้ โอเคอันนี้ได้ โอเคเยี่ยมสองดวงเลย มีเครื่องก็ใส่ได้ดีนะครับ
ต้องมีตัวอะไรตายอยู่ข้างในแอร์แน่ๆแล้วก็เป็นพับด้วย
เน้นนะ